สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่ชมคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้ผมพามาดูตัวนี้เลยครับมาพบกับ Honda Accord ปี สองพันแปด เป็นตัว สองจุดศูนย์ อี นะครับ คันนี้แต่งอะไรมาบ้างนะครับ บอกเลยว่ามีแต่งภายนอกมาเล็กน้อย ตัวรถบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับ เป็นเหลี่ยมสันคมกริบเลย ตัวรถเนี่ยมาพร้อมสีเทาดำที่สวยเนาะ มาเริ่มมาที่ไฟหน้ากันเลย ไฟหน้าเนี่ยลูกค้าเขาแต่งมาหน่อยนะ มีแต่ง แอล อี ดี เพิ่มมานะครับ ในโคมไฟเนี่ยไฟ daytime เนี่ยก็จะเป็นไฟสีฟ้าแล้วสวยๆนะส่วนไฟโปรเจคเตอร์เนี่ยเดิมๆเลยสวยๆไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเลย ไฟตัดหมอกเนี่ยมีมาให้นะครับผมด้านหน้ากระจังหน้าสวยๆพร้อมสเกิร์ตด้านหน้าหล่อๆแบบนี้นี่แต่งมาให้หน่อยๆเนาะกระจังหน้าด้านหน้านะครับเป็นโครเมียมสวยๆหล่อๆเลยเหลี่ยมสันตัวรถเห็นไหมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะตัวรถสวยมากๆเลยอ่ามาดูที่ล้อกันนะครับผม ล้อนะครับเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ สิบเจ็ด นะแม็กอลลอยเดิมโรงงานของ Honda เลยนะขอบ สิบเจ็ด นะครับเป็นดิสเบรกสี่ล้อเนาะยางกูดเยียร์ปีอะไรเอ่ยปี สองพันยี่สิบสี่ เลยยางได้ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับสเกิร์ตด้านข้างมีให้แบบนี้กระจกมองข้างนะครับสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวนะครับผมฟิล์มติดให้เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคิ้วต่างๆนะครับเป็นโครเมียมสวยๆนะเอามาดูนี่ด้านหน้านี่นะครับโหเป็นไงภายในบอกเลยว่าหรูมากบอกเลยคันนี้หรูมากๆนะครับเบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้าเนาะภายในสีเบจตัดกับสีดำได้อย่างสวยงามนี่นะครับนี่พรมพรม diamond cut เราแถมให้ไปเลยเนาะพรม diamond cut สวยๆแบบนี้นะเดี๋ยวทำความสะอาดเพิ่มเติมให้แล้วบอกเลยว่ากระจกเนี่ยเดิม Honda ทุกบานนะกระจกเดิม Honda ทุกบานนะครับผมให้มาแบบสเปค จัดเต็มเลยเพราะว่าไม่มีชนหนักไม่เคยเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นนะครับผมนี่ที่จับเปิดประตูได้เป็นสีโครเมียมนะภายในด้านหลังเนี่ยโหบอกแล้วว่า Accord นะเขาให้มาแบบจัดเต็มอยู่แล้วนะนั่งสบายเป็นรถผู้บริหารเนาะ อ่านี่นะครับภายในตัดกับสีเบจนะครับพร้อมกับพรม diamond cut ให้มานะครับเหลี่ยมสันตัวรถด้านข้างนะครับมองจากมุมด้านหลังเนี่ยอย่างสวยเลยตรงตามโรงงานที่เขาทำมาเลยนะครับส่วนไฟด้านหลังนี่โหได้มาขนาดใหญ่นะดูหรูหรามากๆนะครับผมแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังเนี่ยให้มาสี่จุดนะเซ็นเซอร์กะระยะให้มาสี่จุดเลยด้านหลังนี่ก็จะได้สเกิร์ตแต่งด้วยนะได้สเกิร์ตนะครับแล้วก็ได้สปอยเลอร์นะครับเป็น ducktail นะแบบนี้ Honda Accord นะครับ Accord ก็จะเป็นโครเมียมนะครับผมแล้วก็นี่ วี เทค เนาะตัว สองจุดศูนย์ อี นะครับตัวนี้นะด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งที่ลูกค้าได้เห็นเนี่ยเหลี่ยมสันตัวรถคมกริบเลยตรงจากโรงงานเลยนะล้อด้านหลังก็เช่นกันนะได้เป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะอย่างที่บอกไปนะครับเมื่อกี้ล้อด้านหน้าก็เป็นดิสเบรกล้อหลังก็เช่นกันนะครับเป็นดิสเบรกยางกู๊ดเยียร์ไปยี่สิบสี่สวยๆนะครับมองอีกมุมนึงก็นี่ผมเปิดประตูให้ดูบานเลยนะสวยๆเลยเอามาดูเม็ดอาร์คกันหน่อยไหมเดี๋ยวผมให้ดูเม็ดอาร์คนะนะครับซื้อรถมือสองยังไงก็ต้องดูตรงนี้นะครับผมนี่เห็นไหม เม็ดอาร์คนะครับรอยจากโรงงานทั้งนั้นนะครับรอยหุ่นยนต์ขึ้นรูปจากโรงงานแบบนี้นะครับรถสวยๆนะครับบอกเลยว่าราคาเดี๋ยวบอกกันนะว่าราคาน่าสนใจมากๆแล้วก็นี่นะครับดูภายในกันภายในคนขับนะเดี๋ยวผมขึ้นไปนั่งให้ดูเลยกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะเป็นออโต้ได้คนขับระบบ central lock มีให้นะครับแล้วก็ปรับพับกระจกไฟฟ้าเนาะปรับกระจกเป็นไฟฟ้ามองข้างเนาะเป็นไฟฟ้าให้เข้ามาที่ตัวรถนะครับผมนี่นะครับพวงมาลัยเป็นแบบสี่ก้านหรูหรานะเดี๋ยวนี้จะเน้นสามก้านใช่ไหมแต่สี่ก้านเนี่ยมันได้ความหรูหราเป็น multifunction นะซ้ายขวาเลยเต็มระบบเลย นี่แล้วก็อันนี้จะเป็นหน้าจอวิทยุนะ หน้าจอวิทยุนะครับ มีให้มาแบบนี้นะครับคอนโซลแอร์แบบสวยๆแบบนี้นะครับแอร์ออโต้เนาะเกียร์ออโต้คอนโซลตรงกลางเนี่ยได้เป็นลายคาร์บอนสวยๆเลยเนี่ยดูหรูหรามากๆนะครับผมที่วางกงวางแก้วมีให้หมดที่จุดบุหรี่หรือว่าบางคนใช้เป็นไฟ สิบสอง โวลต์ต่อได้นะนี่ให้มาแบบสเปคจัดเต็มนะ มีกล้องมองหลังกล้องบันทึกหน้ารถนะครับให้ครบอยู่ตรงนี้เลยนะครับเป็นแบบตัดแสงออโต้ด้วย แล้วก็นี่แว่นตานะใส่แว่นตาม่านบังแดดตรงนี้ก็สามารถนี่นะครับมีกระจกให้นะครับสวยๆมีให้มาครบหมดสเปคคือจัดเต็มมากๆ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าว่าห้องเครื่องสวยแค่ไหนนะครับอยู่ในสภาพไหนผมบอกเลยว่าว้าวมากๆ Honda Accord ซึ่งเป็นรถ segment ใหญ่สุดของซีดานของทาง Honda ใช่ไหมก็จะได้แบบโช้คค้ำฝากระโปรงแบบนี้ ไม่ต้องมีก้านมาค้ำนะครับผมดูห้องเครื่องนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี หรือว่า สองจุดศูนย์ นะครับ เป็น i-VTEC VTEC รู้แล้วว่าแรงแค่ไหนเนาะ Catalytic ยังอยู่นะครับ ห้องเครื่องสวยว่าสวยมากๆเลยเนี่ย Catalytic ยังอยู่ครบเลย เอ บี เอส ยังอยู่มาเดี๋ยวเรามาดูกันที่น็อตฝากระโปรงนะ นี่สวยๆเลยนะครับ แล้วก็โช้คสวยๆนะแผ่นเพจนะครับ เป็นเพจตัวรถเนาะ นี่ยังอยู่ครบหมดนะครับ คานเดิมๆนะ คานเดิมๆนะครับ อ่ะผมอาจจะไม่ได้แกะออกมานะ แต่คานเดิมๆนะครับ ดูได้นะครับ เดี๋ยวเราตรวจรถให้ก็ได้นะ กล่อง อี ซี ยู นะครับ แบตเตอรี่ยังดีอยู่นะครับที่สวยเลย แล้วก็โช้คอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เห็นไหมสวยๆเลย คานเดิมนะครับ นี่หมายเลขตัวถังอยู่ตรงนี้นะ เห็นไหมเช็คได้นะนะครับประวัติศูนย์เนอะแล้วก็นี่ฝากระโปรงนะครับสวยๆสีเดิมๆจากโรงงานสติ๊กเกอร์จากโรงงาน นี่บาร์โค้ดจากโรงงานนะนี่บาร์โค้ดจากโรงงานยังอยู่นะเห็นไหมนี่ครับมอกนะครับสติ๊กเกอร์ตามสเปคต่างๆเนาะอยู่ครบหมดเลยนะ จากดูรอบคันกันไปแล้วภายในภายนอกห้องเครื่องต่างๆ นานานะครับ ถ้าใครสนใจนะ Honda Accord ปี สองพันแปด คันนี้นะ มาในราคาเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าสนใจนะติดต่อเข้ามาในเลขหมายด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมอ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ Honda Accord ครับ